สวัสดีครับ วันนี้เรามาช่วย ลูกโคกินนมแม่นะครับ เพราะปัญหาคือ วัวเป็นวัวพันธุ์ลูกผสมอินโดบราซิลเลือดสูง หัวนมจะใหญ่มากครับ เท่าแขนเลยครับ ถ้าไม่ช่วยไม่รอดตายแน่นอนเพราะปากมันคาบหัวนมไม่ได้ ไม่สามารถกินนมเองได้เนี่ยครับ ฉะนั้นวิธีการช่วยเหลือเราจะต้องช่วยให้ลูกได้กินนม โดยเร็วที่สุดหลังคลอดนะครับ วิธีการช่วยถ้าไม่เข้าซองนะครับถ้าเป็นคอก เหล็กแบบนี้คอกเหล็กแบบนี้แข็งแรง เรามัดขาครับ ใช้เชือก มัดขาไขว้นะครับไขว้มาทางนี้เพราะวัวมันจะเตะมาทางนี้ แต่ตัวนี้ไม่เตะตัวนี้ดีหน่อยครับตัวนี้เป็นวัวเชื่องนะครับแต่เราก็ป้องกันไว้มัดไว้ นะครับมัดไขว้มาทางนี้นะครับ เพราะว่าเราถีบมันก็จะถีบไปไม่ได้นะครับก็เซฟลูกด้วยเพราะบางที มันก็จะถีบลูกบางทีมันเจ็บนมก็ถีบลูกลูกก็จะไม่กล้าเข้ากินนม หัวนมโตๆอย่างนี้มันคาบเองไม่ได้หรอกครับต้องช่วยจับยัดครับ กินให้ครบ4เต้า อย่าให้เหลือเต้าใดเต้าหนึ่งถ้ากินไม่หมดให้รีบทิ้งไม่งั้นเต้านมจะอักเสบจะรักษายากอีกทีนะครับ ให้กินจับให้กินครบทั้ง4เต้า เพื่อให้ระบายน้ำนมออกอย่าให้อุดตันหรืออย่าให้ค้างเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาเต้านมอักเสบตามมา จะต้องรักษาอีกยาวเลย กินให้ครบให้มัน ให้ครบทั้ง4เต้า นะครับ ถ้าเต้าไหนกินไม่หมดยังบวมอยู่ให้รีดทิ้งนะครับรีดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะครับรีดทิ้งเลย นะครับเดี๋ยวสักหน่อยนมมันก็จะผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกดึงเหมือนเดิมครับ จับใส่ปาก ถ้าลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยตัวนี้คลอดวันที่2วันนี้ให้กินเช้ากลางวันเย็น นะครับ ให้ได้กิน3มื้อ ครั้งหนึ่งลูกวัวต้องได้กินนมอย่างน้อย 1.5 ถึง 2 ลิตรนะครับขึ้นไป ถ้าดูดเองแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาก็คือ ถ้าเรารีดให้นะครับเราจะขี้เกียจรีด จะรีดได้แค่กระป๋องนมเล็กก็คิดว่ามันจะอิ่มมันไม่อิ่มนะครับ โดยเฉพาะหลังคลอดใหม่ๆนมน้ำเหลืองต้องช่วย อย่างน้อยต้องได้กิน 1.5 ถึง 2 ลิตรมันจะช่วยสร้างภูมิต้านทานนมน้ำเหลือง หลังคลอดรีบให้กิน เต้านี้ใหญ่มากครับเท่าแขนเลย เท่าแขนนี่ต้องให้กิน เต้าใหญ่ๆต้องให้ดูดนมออกให้หมดนะครับให้ลูกดูดนม บางทีถ้าเราไม่รีดทิ้งเนี่ย นมมันจะเป็นนมเสียมันจะมีเลือด ลูกวัวกินเข้าไปแล้วท้องเสียตามมาเลยนะครับ อันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะครับเมื่อเช้าให้รอบหนึ่งแล้ว ถ้าไม่ช่วยไม่รอดแน่ครับ กินนมเองไม่ได้แน่นอน หางเนี่ยอันตรายนะครับนี่ โดนฟาดหน้าชาเลยนะครับ จับไว้ครับ สำหรับวัวแม่นี้ก็คลอดวันนี้เป็นวันที่2ยาบำรุงที่ให้ก็เมื่อเช้าเราก็ฉีดคาโตซานไป 20 ซีซี ฉีดวิตามิน AD 3E ไป 6-7 ซีซี เพราะว่าวิตามิน AD 3E สำหรับแม่วัวเนี่ยให้ปริมาณ1 ซีซีต่อ100 กิโล วัวตัวนี้ หนักเท่าไหร่ครับพอเดาได้ไหม นะครับ ใช้สายวัดน้ำหนักวัด การวัดน้ำหนักวัวนะครับ ลองกะดูสิครับหนักเท่าไหร่ครับ บางคนคิดว่าน่าจะประมาณ 400-500 จะให้ชัวร์นี่ครับสายวัดน้ำหนักครับ สายวัดน้ำหนัก เราจะวัดตรงส่วนนี้นะครับรอบอกนี่นะ สายวัดน้ำหนักใช้ง่ายๆครับ เราเอาวัดด้านเซนติเมตรนะครับ มาใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ ช่วงนี้นะครับ ช่วงใต้ตะหนอกลงมาหน้าอกเนี่ยได้199เซน พลิกกลับมา ด้านบนเป็นวัวเนื้อด้านล่างเป็นวัวนม ได้691วัวตัวนี้หนัก691กิโลก็จะเผื่อบวกลบด้วยนะครับ691เนี่ยตัวนี้นะครับ เกือบ700โล บวกลบ5นะครับสายวัดน้ำหนักมันจะบวกลบ5อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าอยู่ไม่เกิน5กิโลนะครับ เราก็จะใช้ยาถูก เมื่อเช้าฉีดคาโตซานไป20คาโตซานนี่ฉีด20เลยน้ำหนักเท่าไหร่ก็ฉีด20แม่วัวส่วนวิตามิน A D 3 E ฉีด1 cc ต่อ100กิโลวัวตัวนี้หนักเกือบ700โลนะครับ691ฉีด7 cc ไม่ต้องไปฉีดถึง20นะครับไม่มีประโยชน์มันเกินความจำเป็นก็โดนขับทิ้งเฉยเมื่อเช้าเราฉีด คาโตซาน20 ADE 7 cc ปรากฏว่านมมาเต็มตึ้งเลยอันนี้เป็นยา2ตัวนี้มันจะช่วยบำรุงน้ำนมแล้วก็ทำให้ระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์เร็ว ก็ฉีดหลังคลอดยาบำรุงนี่ก็ถือว่าจำเป็นพอสมควรนะครับในการฉีดส่วนยาฆ่าเชื้อ ถ้าวัวคลอดปกติไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้ถ้าไม่ได้ล้วงได้ดึงได้อะไรนะครับแต่ถ้าการเผื่อไว้ อยากจะฉีดก็ฉีดได้ครับ ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับที่ออกฤทธิ์กว้างฉีดได้เลยนะครับป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ นะครับตัวนี้เราก็ให้คลอดวันแรก หลังจากโรคออกเราก็ให้เลยนะครับเราให้เซฟพีออขีด50ไป10ตามน้ำหนักเหมือนกัน1:50นะครับฉีดเข้า ใต้ผิวหนังฉีดไปแล้วจะสังเกตว่าวัวเราเนี่ย ถ้าให้ยาฆ่าเชื้อไว้เนี่ยมันจะแห้งเร็วนะเมือกอะไรจะแห้งเร็วนะครับมันจะสมบูรณ์พันธุ์เร็วขึ้นนะครับก็ถือว่า ได้ประโยชน์พอสมควร ให้ยาฆ่าเชื้อไปเลย นะครับ อิ่มแล้วกินนมแค่นมเดียวอิ่มแล้วครับ มันน้ำนมเยอะมากครับเนี่ยเต้าเท่าแขนอยู่เต้าหนึ่งก็รีดออกมาได้เป็นลิตรมั้งเนี่ย เมื่อเช้ากินรอบหนึ่งแล้วตอนเที่ยงจะกินได้น้อยเพราะว่าเมื่อเช้ามันกินเยอะนะครับแล้วตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง ส่วนนมที่เหลือ ถ้าเต้าบวมๆอย่างนั้นถ้าเป็นนมที่เป็นวัวที่ยังไม่รีดเลยเนี่ยลูกยังไม่กินสักทีเลยนะให้รีดทิ้งนะครับแต่ตัวนี้เมื่อเช้ามันกินครบทุกสี่เต้าเหี่ยวหมดแล้วเมื่อเช้าเราก็ไม่ต้องรีดรอกินตอนเย็นได้นะครับ นี่คือวิธีการช่วย ลูกวัว ให้รอด กรณีนมเต้าโต แบบนี้นะครับนมเต้าใหญ่ๆแบบนี้ กินไม่ได้แน่นอน นะครับมีวิธีเดียวที่จะรอดคือต้องช่วยมัน ต้องช่วยป้อนวิธีดีที่สุดคือ ให้มันดูดเองครับ มันจะอิ่มเองเราจะรู้ว่าปริมาณที่มันพอกินแล้วไปแล้วมันอิ่มมันก็จะเลิกดูดเองแต่ถ้าเรามารีดหนึ่งแล้ว บางทีเรารีดไม่เป็นนะครับหรือบางทีเราขี้เกียจรีดมันจะได้นมน้อยมันจะไม่พอ นะครับถ้าลูกวัวได้ดูดเอง พยุงให้ดูด มันจะอิ่มครับ เพราะบางทีเวลาเรารีดให้เนี่ยไม่ถึงลิตรหรอกครับเมื่อยมือแล้ว เพราะว่าลูกวัวโดยเฉพาะนมน้ำเหลืองครั้งแรกต้องได้กิน 1.5 ถึง 2 ลิตรขึ้นไป นะครับมันจึงจะมีพวกภูมิต้านทาน นะครับ ที่เพียงพอสำหรับลูกวัว นะครับวัวตัวนี้ก็ถือว่าโอเควันนี้สดชื่นแล้วนะครับ เมื่อเช้ากระโดดร้องย้องย้องแล้วครับได้กินนมอิ่มนะครับชื่อน้องฟ้าใสเป็นลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับตัวนี้ครับ แม่เป็น อินโดบราซิลนะครับเป็นหลานบอยอุบลนะครับตัวนี้หลานบอยอุบล เลือด 75% ครับ หูก็จะยาว เลยปากนิดนึง นะครับเราก็เอามาผสมกับบราห์มันเลือดร้อยนะครับลูกก็จะออกมาก็จะตัวโครงสร้างดีตัวใหญ่มาก ลูกก่อนก็ตัวเมีย ลูกก่อนตัวเมียก็ผสมแจ็คพอต100 ล้านไปตัวใหญ่มากครับใหญ่มากเลยนะครับโครงขาแข้งหนัง หนาตัวสูงตัวใหญ่อ้วนตัวลูกมันอ่ะ อยู่ข้อนู้นนะครับ ส่วนลูกนี้ผสมซูเปอร์เอ็กไปนะครับก็ออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับโครงสร้างกระดูก ดี นะครับ เราก็จะจัดการเรื่องนมอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับลูกก่อนก็2อาทิตย์นะครับจนกว่าลูกวัวจะปากจะแข็งแรง ดูดนมกินเองได้เราก็จะไม่ช่วยครับทีนี้ เราต้องช่วยอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ส่วนลูกวัวคลอดใหม่ จะต้องมีการ ให้ยาอะไรไหม ปกติเลยวัวหลังคลอด ประมาณวันที่2เนี่ยมันจะเริ่มมีอาการไข้บางตัวไม่กินนมสาเหตุเพราะอะไรอากาศมันเปลี่ยน อุณหภูมิในท้องของแม่ ก็อุณหภูมิอบอุ่นนะครับ พอมาอยู่ข้างนอกมาเจออากาศข้างนอกอากาศหนาวโดยเฉพาะช่วงนี้มันก็จะมีไข้ นะครับมันก็ไม่กินนม การให้ยาลูกวัวก็ให้ได้นะครับสามารถฉีดยาได้ตามปริมาณตัวนี้ก็ให้บูตาซิลไปเมื่อวานนี้ 1.5 ซีซี แล้วก็ให้ วิตามิน ADE วิตามิน ADE นี่จำเป็นสำหรับลูกวัวที่อ่อนแอนะครับ ฉีดไปเมื่อวานฉีดไปแค่ซีซีเดียวนะครับเพราะเขาให้ใช้กับลูกวัว1ซีซีต่อ50กิโล ลูกวัวตัวนี้ก็หนัก ประมาณ40นี่แหละเราให้1ซีซีนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ครับวันนี้ตอนเช้ามาเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็กระโดดโลดเต้นได้ แสดงว่าได้วิตามินเข้าไปร่างกายก็สดชื่น อาการไข้ที่มีก็ลดไม่มีนะครับตอนนี้ปกติ นะครับ ส่วนสะดือตอนนี้รู้สึกว่าจะบวมๆนิดหนึ่ง บวมจากแม่เลียนะครับไม่ใช่บวมจากการอักเสบนะครับ แม่เลียแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักหน่อยก็จะหายนะครับ แต่วัวลูกผสมอินดูบราห์มันเนี่ย ตรงสะดือเขาจะยาวนะครับยาวมันก็จะยาวเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเป็นสายพันธุ์เขา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการให้ความรู้แนะนำสำหรับปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ประสบกันประจำสำหรับแม่วัวที่นมโตๆลูกกินเองไม่ได้ นะครับก็เป็นแนวทางในการดูแลนะครับเพื่อให้ลูกวัวรอด เพราะว่ากว่าจะได้ลูกวัวแต่ละตัวนะครับไหนจะต้องผสมบางตัวผสมแล้วผสมอีกก็ผสมติดไม่ติดผสมติดยาก แล้วก็ตั้งท้องอีก9 เดือนลูกวัวคลอดออกมาต้องรอด นะครับต้องรอด โดยเฉพาะช่วงนี้โรค lumpy skin ระบาดในลูกวัวครับวิธีการป้องกันของเราก็แนะนำเสนอไปแล้วในคลิปที่แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ วันที่3เราจะฉีด สารกระตุ้นภูมิ 0.5 cc นะครับเพื่อเป็นการให้วัวมีภูมิต้านทานโรค lumpy skin วัคซีนเราจะยังไม่ให้นะครับเพราะว่าลูกวัวอายุน้อยเกินไป แทนที่จะเป็นวัคซีนกลับเป็นการเพิ่มโรคเข้าไปบางตัวป่วยเลยนะครับ พอให้วัคซีนเข้าไปแล้วก็มีอาการป่วยเป็น lumpy skin เลย นะครับเราก็จะให้สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน2รอบ รอบแรกก็เราจะให้ประมาณวันที่3วันพรุ่งนี้วันที่3ของการคลอด แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเราจะให้อีกครั้งนะครับครั้งละ 0.5 cc นะครับเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ที่สำคัญนมน้ำเหลือง ตัวนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเราให้กินนมน้ำเหลืองอิ่มนะครับ น่าจะไม่น้อยกว่า2 ลิตรนะครับ ก็เป็นแนวทางในการดูแลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ